ประเพณีกรวดน้ำเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนให้พระเจ้าพิมพิสารซึ่งได้ทำบุญเลี้ยงพระทรงหลั่งทักษิณูทก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศส่วนบุญกุศล ให้แก่พระญาติที่ล่วงลับของพระองค์ นับตั้งแต่นั้นมาเวลาทำบุญจึงนิยมใช้การกรวดน้ำเป็นสัญลักษณ์แทนการอุทิศส่วนบุญกุศล ข้อควรคำนึงถึงในการกรวดน้ำ การกรวดน้ำมี2วิธีด้วยกัน กรวดน้ำเปียกคือใช้น้ำเป็นสื่อรินน้ำลงไปพร้อมกับอุทิศผลบุญกุศลไปด้วย กรวดน้ำแห้งคือไม่ใช้น้ำ ใช้แต่10นิ้วพนมอธิษฐานแล้วอุทิศผลบุญกุศลไปให้ การอุทิศผลบุญมี2วิธีด้วยกัน อุทิศแบบเจาะจงได้แก่การออกชื่อผู้ที่เราจะให้รับ เช่น ชื่อพ่อ แม่ ลูก หรือใครก็ได้ อุทิศแบบไม่เจาะจงได้แก่การกล่าวรวมๆกันไป เช่น ญาติทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นต้น ทางที่ถูกควรทำทั้งสองวิธีคือผู้ที่มีคุณหรือมีเวรต่อกันมาก เราก็ควรอุทิศเจาะจงที่เหลือก็อุทิศรวมๆไป น้ำกรวดควรเป็นน้ำที่สะอาดไม่มีสีและกลิ่น และเมื่อกรวดก็ควรรินลงไปในที่สะอาดและไปเทในที่สะอาด และที่สำคัญอย่ารินลงกระโถนหรือที่สกปรก น้ำเป็นสื่อดินเป็นวิญญาณ การกรวดน้ำไม่ใช่จะอุทิศไปให้ผู้ตายกินน้ำ แต่ให้น้ำเป็นสื่อและใช้แผ่นดินเป็นพยานให้รับรู้ถึงการอุทิศส่วนบุญ บทความเกี่ยวกับข้อคำนึงถึงการกรวดน้ำยังไม่จบเพียงเท่านี้ มีต่อ EP ถัดไป